สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยทำไมหนูขาวจังเลยลูกฮะ
ไม่ค่อยได้ตากแดดเลย
ไม่ค่อยได้ตากแดดเลย
อยู่แต่ในบ้าน
โอ้แล้วพี่โอมมาด้วยหรือเปล่าครับ
พี่โอมร้อนพี่โอมไม่มา
ไม่มาอ้าว
มารอบเดียวก็ไม่อยากมาอีกเลย
เหรอ โอ้ <laughs> ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว ไปแล้วค่ะไปแล้ว
ไปเลย
ขาวขาวเนาะเป็นนมแล้ว
ว่าเป็นบ่าวแล้ว
อืม
รถคนมาเยอะเนาะบ้านเราเนาะเด็กน้อยปลอดภัย
ค่ะ
เดี๋ยวไปยืนเทียบกับลุง
เอาป้า เอานี่ไปใส่รถเร็ว เดี๋ยว
ตรงนั้นเผื่อแม่มาต่อยก็หยิบอะไร
เออ
ต้องไป
กำลังช่วยกันทำกับข้าวนะคะ ก็มีพี่ลาวันนะคะ ป้าออนก็จำชื่อเล่นพี่เขาไม่ได้นะคะ พี่เขาก็อายุเยอะกว่าป้าออนนะคะ ก็ป้าออนก็ขออนุญาตเรียกเป็นพี่นะคะ ค่ะ เพราะว่าพี่เขาน่ารักนะคะ ตั้งแต่โน่นนะคะ ตั้งแต่ไปเกี่ยวข้าวโน่นนะคะ น่ารักค่ะ น้ำใจดีนะคะ
ป้าออนเดี๋ยววันนี้กินข้าวด้วยกัน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ กำลังช่วยกันทำกับข้าว แกงผักหวานใส่หยังก็มื้อนี้
ไม่รู้อ่ะใส่อะไรปอน
ก็ไม่รู้คือกัน
แกงใส่หม้อเนาะ
แม่
ป้าออนเนาะร้ายจริง
เพราะว่าบางทีเราก็จะแกงเพียวๆนะบ่ได้ใส่เนื้อใส่อะไรใส่ไข่อะไร
แม่ต้อย แกงผักหวานใส่อะไรคะ
หนูบอกไม่ได้ใส่เลยค่ะ ใส่แต่ผักหวานล้วน
เอาไม่ได้ใส่หม้อเหรอคะโอ๊ย
ๆก็ถามสองคนไอ้ปอนก็บอกไม่รู้เลยค่ะแล้วก็คิดว่าหมูเนื้ออะไรอย่างนี้ใช่ไหมใส่
ไม่ได้ใส่หม้อเหรอคะ
พี่กัปตัน
ๆเอาแล้วนะคะ
มาตอบคำถามป้าออนป้าออน
เล่น
มาตอบคำถามป้าออนดิ
โอ้ย
ป้าออนถามเลยค่ะป้าออน
ตั้งป้าออนแน่นอนจู
ป้าออนขอถามหน่อยว่าแกงผักหวานวันนี้จะใส่อะไรครับ เนี่ย
เดี๋ยวไปดูนะ
ตอบสิตอบเลย
แกง จะใส่อะไรวันนี้น่ะ
ตอบป้าออน
ใส่อะไรเหรอ
ถามพี่ไม่ได้ถามพวกเรา พี่ก็ตอบป้าออนไป
ใส่อะไรใส่ หม้อหรือเปล่า
โอ้ ถูกต้องเลย
ร้ายจริงๆ
อ่ะ
กินกับกันไม่ลง
โน่นี่ โน่นี่มานี่หน่อยแกงผักหวานนี่ใส่อะไร
ผมจะไม่ยอมโดนแก
แกงผักหวานใส่อะไรวันเนี้ย
แม่ครัวนะแม่ครัวกำลังเด็ดผักหวานกันอยู่
จักเด้อมันนะ
โอ้ยมานี่มานี่
แกง
แกงผักหวานนะฮะ
โน่นี่
น้องปอนกับพี่ลอมนะฮะ
เด้รถไอ้ก้าวนะ
นี่ฝากไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่ลอม
บอกเอา
จะมาช่องไม่ใช่
ชื่
อีนี้บอก
ไม่รู้
อพี่พิลาวัน Channel
ช่องพี่ราวัน Channel
Family
เฟมิลี่
ฮะ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช
โกคน่เฮา
ครับผมแล้วก็โกโกไลท์นะ
นุ่นตัวบนเท้าเลย
ฝั่งนี้นะครับแม่ต๋อมก็ไม่นิ่งดูดายนะกำลัง
กำลังจะจีหนัง
ก่อไฟนะฮะทำการก่อไฟเพื่อที่จะจี่
<laughs>
จีหนัง
หนังกิน
แม่ต้อยขำเลยนะคะเมื่อกี้นี่ร้องโอ้ยเลยป้าอ้อนว่า
โอ้ปะออน
ป้าอ้อนถามว่าแกงผักหวานใส่อะไรนะคะ
อยู่สกลผัดไปเล่นมุกเนาะ
<laughs>
กินจีหนังน้ำกัน
มึงเนี่ยเจ้าเป็นตะแพงตะแพง
เห็นงานหนัก
ลูกเพิ่นน่ะมีแต่ผู้เป็นตะแพงไหม
ทำงานหนักไม่ได้ปะออน ก็เลย
รู้สึกว่าสุขภาพเนี่ยดีมากๆเลยนะเนี่ย
เฮ็ดแต่กับข้าว
หน้าน่ะใช้ครีมอะไรนะข้าวขาว
ใช้ของลุงพลป้าแตน
เหรอ ดีมากๆเลยลุงพลก็เอามาให้ป้าออนอยู่นะแต่ป้าออนยังไม่ได้เปิดเลย
ซึมเร็วด้วยนะ
ฮะ
ซึมเร็วด้วยไม่เหนียวเนอะนะ
เหรอ เดี๋ยวป้าออนจะไปลองใช้แล้ว
ป้าออนไม่ต้องใช้หรอกมาให้หนูใช้ก็ได้
เอาคือวางสั้น
หนูน่ะได้ใช้ ครีมลุงพล
<laughs> เหรอ
แล้วก็เจลล้างหน้าครีมอาบน้ำ
เหรอ เหรอเป็นชุดเลยใช่ไหม
FC ซื้อให้ FC ใจดีซื้อให้
อ๋อ อันนี้
ซื้อให้พ่อมาต่อยหรอกแต่หนูเป็นคนใช้ แล้วก็ซีบัคทอนที่เอามาชงกินน่ะเป็นน้ำผลไม้
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ซื้อให้
ลุงเอามาให้ป้านะ เป็นชุดนั่นแหละแต่ป้ายังไม่ได้เปิดใช้เลย
ใช้เลยป้าออน
อ๋อ ป้อนสังเกตดูหน้าแต่ละคนมีแต่คนหน้าตาใสใส
หนูจะไม่เป็นสิว ใช้
หน้าขาวหน้านวลแท้แต่ละคนน่ะ
นั่นด้วยเจล อาบน้ำด้วย
โดยเฉพาะหน้าป้าแตนน่ะก็นวลนวล หน้าป้าแตนน่ะ
แต่พวกหนูขี้ข้านทาแป้ง
อ๋ออ๋อ
ไหน เอายามาแล้วยาจะไปจำศีลบ่
โอ้ย่ามาแล้วย่าจะไปจำศีลแล้ว อ๋อ อ้าวทุกคนเตรียม <laughs>
ล็อก
บาสอันนี้คือเอาผ้ากันเอาไว้สูงแค่นี้นะนี่นะ อ๋อนึกว่าแม่นอันนั้นนะนึกย่านมันหล่นลงนี่นะ ใครมาเนาะใครมาเนาะ ย่านะคะจะไปจำศีลนะคะ วันนี้เป็นวันพระใหญ่นะคะ ย่าพาจะไปจำศีลนะคะ แล้วก็แวะมา หาลุงนะคะ หาลูกชายนะคะ ว่ายกระดุมเสือนะติดให้แม่นเมียนได้แม่
เอาเขายังอยู่นี่บ่สัน
โอ้ยน่าคุณแม่ข่อยนี่แม่ แม่ผู้ใดเนาะน่ากระดุมเสือกระติดบ่เมียด
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เม็ดเบิดละบ่เม็ดเบิดละบ่เม็ดกระดุมอ่ะ
จ้า
จะไป
เจ้ามันเอาเครื่องนึงของแม่
งามเลยล่ะ
อะไรเนาะเขาเรียกอะไรไปสวดมนต์เลย
ไปแม่ฝากมันไปโหลด
จ้าจ้า
ย่าแต่งชุดขาวมาเต็มยศด้วยวันนี้
จ้า ไปนอนวัด
ยาพาสวัสดีค่ะ
ย่าบอกว่าจะไปนอนวัด
ค่ะ
ไปนอนวัด
ยาสวัสดีค่ะ
จ้าจ้า
มากินหนังน้ำกันค่ะแคลดีนั่น
อีหยังกับแรง
มื้อนี้แกงผักหวานค่ะ
อีนาง โอ
แกงผักหวานแล้วก็ว่าสิลาบ
้ อืม
ของเพิ่น
งาบข้ากับนี้ผันเออบริสุทธิ์มา
จ้า
ไม่ยาย
โอ้ยน้ำก็หัว
มาแล้ว
ยายร้องกลับแล้วจ้ะย่า
โอ
ไม่ใช่
้
ทีมนะเอาไปหรอ เขาไม่ได้หยิบไปไม่ได้หยิบ
แย่งกันกิน ผมอุตส่าห์ไม่ทำคลิปยังเห็น นะ แต่ป้าออนกินเยอะกว่าเพื่อนเลย
ป้าออนกิน2 เม็ด เพราะว่า
4 เมตรบอที่2 เมตรก็
น้องแหม่มให้ป้าออนกับลุงเพชรไงลุงเพชรเขาเสียสละให้ป้าออนค่ะ
จะหาทางกินน้ำเค็มน้ำกันเด้อนี่
ขอบคุณหลายๆเด้อลุงจิมเด้อ
นี่คือแนวกินแรงบ่
จ้า
อันนี้กินเล่นค่ะเนี่ย
แนวกินแรง
ค่ะเนื้อกินเล่น
ที่นางเข้ม
สีเสกหนังเข่าท้องทุก
<laughs>
ลุงจีนเอาน้ำมา
บ่ทั้งสองบ่
ตักน้ำล้างลูกจอดแล้วก่อน
โอ้มันก็มาบ่
มาลืมตาใส่น้ำลุงจิม
ลุงจิ๊บเอาไปลืมตาในน้ำ
พี่กัปตันตักน้ำมาหน่อย
ลุงบอก เดินดีๆลูกน้ำมนต์
สวัสดีครับย่ายังเป็นระบบ
โอ้ยสวัสดีครับวสันบแนมหนาเลย
แม่เข้าตา
เออไม่ยั้งเข้าตาเนาะเนาะมาได้เนาะไม่รู้อะไรเข้าตาน้องน้ำมนต์นะคะ
จ้าโธ่ไอ้ก็มาตัว
ไป
บ่าว
แม่ว่าอยู่นี่เด้อกล้องพ่อหันเบิ่งเด้อแม่เอาไปตัวเดียว
ก็มา
น้ำเหรอ
น้ำปีทางนี้
นี่ไงอยู่ในถังนี่ลูกน้ำเปล่าลูก
ไปก็ถึงนะ
แนะน้ำใครเอาออกมานี่ลูก เออหนูยกไปนะเอออ่ะเปิดเลยลูก
ไปนี่เขามีอะไรให้เรานะ ผมฝากไปทำบุญหน่อยเด้อ มันต้องมี
เออโทรศัพท์หายมาหาโทรศัพท์ช่วยหน่อย
โทรหาเลย
โอ้ย
ไม่รู้เบอร์
แล้วแต่แม่แล้วแม่จะก่อนบาทก่อนอะไรครับ
จ้าจ้าจ้า นั่นจะมือเช้านี่นะ
เสียบไฟแม่มันค่ำแล้ว
อยู่กับขาสั้นเหรอ
จ้าไป
เอออยู่กับขาสั้น
ครับผมได้
แม่มานะเห็นวางอยู่ตรงนี้
ป้าออนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ
เพราะว่าเราคงไม่มีเวลาแต่พรุ่งนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ
จะพยายามตื่นและโบกรถ พระอยู่รูปเดียว
ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
เพราะว่าลุงบอก ตื่นแต่เช้าใส่บาตรแน่ มันกับท่านแล้วผมกินรถไฟฟ้า
สวัสดีค่ะ
ไปจอด